มาแซ่บๆนำกันนะคะ แฮ่งกินแฮ่งแซ่บพี่น้อง มาใส่กันนะคะ โขกโขกแล้วก็ตำบ้านเฮานั่นล่ะค่ะ ตำตำตำให้มันแตกนะคะ ตำให้มันแตกนะคะค่ะพี่น้อง ลองตำตำกินเบิ่งเด้อค่ะ ลองตำเบิ่งเนาะนะคะ ตำเมี่ยงข่าใส่ตะไคร้นะคะ มีหยังแหน่นะคะ ก็ประกอบด้วย มีข่านะคะ มีต้นข่าที่กำลังใส่กันนะคะ โขกโขกแล้วก็ตำบ้านเฮานั่นล่ะค่ะ ตำตำตำให้มันแตกนะคะ ตำให้มันแตกนะ มีหยังแหน่นะคะ ก็ประกอบด้วย มีข่านะคะ มีต้นข่าที่กำลังใส่กันนะคะ โขกโขกแล้วก็ตำบ้านเฮานั่นล่ะค่ะ ตำตำตำให้มันแตกนะคะ ตำให้มันแตกนะคะ ฉีกเอาแต่เนื้อนะคะ ใส่กันนะคะ โขกโขกแล้วก็ตำบ้านเฮานั่นล่ะค่ะ ตำตำตำให้มันแตกนะคะ ตำให้มันแตกนะคะ มากินนำกันแซ่บๆจ้า เป็นเมนูที่แบบอร่อยนะคะ มาแซ่บๆนำกันนะคะ แฮ่งกินแฮ่งแซ่บพี่น้อง มาก บ่แก่บ่อ่อนเกินไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยมะขามนะคะ คำแรกแหกหมานนะคะ สุดยอดนะคะ ตำเมี่ยงข่านะคะ ตำเมี่ยงข่ากระถินแล้วก็กล้วยนะคะ แล้วก็ใบชะพลูนะคะ ค่ะ ก็เอาใบชะพลูห่อนะคะ แต่ที่จริงผักมันจะเยอะกว่านี้นะคะ แต่วันนี้มีแค่สองสามอย่างนะคะ มีแบบค่ะพี่น้อง ลองตำตำกินเบิ่งเด้อค่ะ ลองตำเบิ่งเนาะนะคะ ตำเมี่ยงข่าใส่ตะไคร้นะคะ ใส่กันนะคะ โขกโขกแล้วก็ตำบ้านเฮานั่นล่ะค่ะ ตำตำตำให้มันแตกนะคะ ตำให้มันแตกนะคะ ฉีกเอาแต่เนื้อนะคะ มีหยังแหน่นะคะ ก็ประกอบด้วย มีข่านะคะ มีต้นข่าที่กำลังไปจะหยุมนะคะเนาะ นะคะ ขอบคุณ ตามด้วย สุดยอดนะคะ ของเมนูนี้เลยนะคะ ฉีกปลาร้าค่ะ ฉีกปลาร้า สวัสดีค่ะ มาจ้า มากินตำเมี่ยง ตำเมี่ยงข่านำกันเด้อจ้า นะคะ หมากกระถินแล้วก็ตำข่านะคะ ลงไปนะคะ มากินนำกันแซ่บๆ จ้า เป็นเมนูที่แบบอร่อยนะคะ นะคะ หมากกระถินแล้วก็ตำข่านะคะ ลงไปนะคะ สวัสดีค่ะ มาจ้า มากินตำเมี่ยง ตำเมี่ยงข่านำกันเด้อจ้า ตัวกังติดคอนะคะ เราก็ต้องระวังเนาะ นะคะ คำใหญ่ๆ มาค่ะ มา ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณที่ให้ช่วยกันนะคะ โขกโขกแล้วก็ตำบ้านเฮานั่นล่ะค่ะ ตำ ตำ ตำให้มันแตกนะคะ ตำให้มันแตกนะคะ อยากกินเมี่ยงข่า อันนี้ก็ใส่กล้วยนะคะ ก็ใบชะพลูนะคะ แล้วก็หมากกระถินนะคะ หมากกระถินแล้วก็ตำข่านะคะ ลงไปนะคะ กับกล้วย กินกับใบกระถิน กินกับใบชะพลูนะคะ ฉีกปลาร้าตัวใหญ่ๆ นะคะ สุดยอดอีกนะคะ อยากกินเมี่ยงข่า อันนี้ก็ใส่กล้วยนะคะ ก็ใบชะพลูนะคะ แล้วก็หมากกระถิน กระถินแล้วก็กล้วยนะคะ แล้วก็ใบชะพลูนะคะ อยากกินเมี่ยงข่า อันนี้ก็ใส่กล้วยนะคะ ก็ใบชะพลูนะคะ แล้วก็หมากกระถินดีเด้อพี่น้อง ที่ติดตามรับชมนะคะ บ้านดวงใจนะคะ สุดยอดค่ะ อร่อยมากค่ะ กระถินแล้วก็กล้วยนะคะ แล้วก็ใบชะพลูนะคะ ช่วยกันนะคะ โขกโขกแล้วก็ตำบ้านเฮานั่นล่ะค่ะ ตำ ตำ ตำให้มันแตกนะคะ ตำให้มันแตกนะ ไปจะหยุมนะคะเนาะ นะคะ ขอบคุณ มะขามเปียก มะขามเปียกนะคะ มะขามเปียกนะคะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ด้วยนะคะ มีตะไคร้นำนะคะ ค่ะ ก็โขกโขกกับกล้วย กินกับใบกระถิน กินกับใบชะพลูนะคะ ฉีกปลาร้าตัวใหญ่ๆ นะคะ สุดยอดอีหลีเด้อพี่น้อง ค่ะ ก็ใส่ปรุงรสด้วยปลาร้า น้ำปลา ผงนัวนะคะ อิโนโมโตะนะคะ นะคะ แล้วก็ดวงใจก็บ่เว้าหลายยายห่างนะคะเนาะ กินอย่างเดียวเลยค่ะ มา มาค่ะ มาแซ่บๆ นำกันเด้อนะคะ นะคะ หมากกระถินแล้วก็ตำข่านะคะ ลงไปนะคะ ค่ะ ก็เอาใบชะพลูห่อนะคะ แต่ที่จริงผักมันจะเยอะกว่านี้นะคะ แต่วันนี้มีแค่สองสามอย่างนะคะ มีดวงใจก็บ่เว้าหลายยายห่างนะคะเนาะ กินอย่างเดียวเลยค่ะ มา มาค่ะ มาแซ่บๆ นำกันเด้อนะคะ มาแซ่บๆ นำกันนะคะ แฮ่งกินแฮ่งแซ่บพี่น้อง มา มาแซ่บๆ นำกันนะคะ แฮ่งกินแฮ่งแซ่บพี่น้อง มาไปจะหยุมนะคะเนาะ นะคะ ขอบคุณมีหยังแน่นะคะ ก็ประกอบด้วย มีข่านะคะ มีต้นข่าที่กำลังออกนะคะ อยากกินเมี่ยงข่า อันนี้ก็ใส่กล้วยนะคะ ก็ใบชะพลูนะคะ แล้วก็หมากกระถินค่ะ ก็เอาใบชะพลูห่อนะคะ แต่ที่จริงผักมันจะเยอะกว่านี้นะคะ แต่วันนี้มีแค่สองสามอย่างนะคะ มี ตามด้วยสุดยอดนะคะ ของเมนูนี้เลยนะคะ ฉีกปลาร้าค่ะ ฉีกปลาร้านะคะ หมากกระถินแล้วก็ตำข่านะคะ ลงไปนะคะ กินหลายคนมันก็สิแซ่บนะคะ นี่ก็แซ่บแล้วค่ะ แซ่บแล้ว แต่ว่าถ้ากินกันในหลายคนมันก็แซ่บกว่านี้นะคะ ซอยกันหยิบ แล้วแต่คนชอบเนาะ ดวงใจก็ชอบนะคะ ฉีกปลาร้า ปลาร้าเป็นตัวนะคะ นะคะ อยากกินเมี่ยงข่า อันนี้ก็ใส่กล้วยนะคะ ก็ใบชะพลูนะคะ แล้วก็หมากกระถินแซ่บนะคะ ค่ะ ฉีกปลาร้าใส่นำนะคะ มาค่ะ มาแซ่บๆ นำกันนะคะ แฮ่งกินแฮ่งแซ่บพี่น้อง มา คำแรกแหกหมาน นะคะ สุดยอดนะคะ ตำเมี่ยงข่านะคะ ตำเมี่ยงข่า ตำเมี่ยงข่า ใส่ตะไคร้นะคะ ก็มากินกับกล้วยนะคะ มากินก็มะขามเปียกนะคะ ก็ตำลงไปนะคะ โขลกโขลกโขลกตำตำเข้ากันนะคะ ให้มันเข้ากันแบบค่ะพี่น้อง ลองตำตำกินเบิ่งเด้อค่ะ ลองตำเบิ่งเนาะนะคะ ตำเมี่ยงข่าใส่ตะไคร้นะคะ ค่ะ ก็เอาใบชะพลูห่อนะคะ แต่ที่จริงผักมันจะเยอะกว่านี้นะคะ แต่วันนี้มีแค่สองสามอย่างนะคะ มีกับกล้วย กินกับใบกระถิน กินกับใบชะพลูนะคะ ฉีกปลาร้าตัวใหญ่ๆนะคะ สุดยอดอีกนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ แซ่บหลายพี่น้องนะคะ สุดยอดนะคะ สมกับคิดอยากอยู่ค่ะ มากินนำกันแซ่บๆจ้า เป็นเมนูที่แบบอร่อยนะคะ มีหยังแหน่นะคะ ก็ประกอบด้วย มีข่านะคะ มีต้นข่าที่กำลังบ่แก่บ่อ่อนเกินไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยมะขามนะคะ มานะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ แซ่บหลายพี่น้องนะคะ สุดยอดนะคะ สมกับคิดอยากอยู่ค่ะ ก็